สวัสดีแฟนมวยทั่วประเทศนะครับช่องทีเด็ดมวยไทยเจ็ดสีนำแฟนบอลมวยมาพบกับการวิเคราะห์วิจารณ์ก่อนเกมการแข่งขันของศึกมวยดีวิถีไทยประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับมวยดีวิถีไทยแข่งขันกันที่สนามมวยกองทัพอากาศเริ่มแข่งขันกันในเวลา เที่ยงตรงนะครับแต่ว่าจะถ่ายทอดสดให้แฟนบอลมวยทั่วประเทศได้ลุ้นได้ชมได้เชียร์กันทางช่องแปดในเวลาเที่ยงครึ่งนะครับแฟนบอลมวยท่านใดเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยขอบคุณล่วงหน้าครับ และก่อนจะไปรับฟังรับชมการวิเคราะห์วิจารณ์ฝากสปอนเซอร์ใจดีผู้สนับสนุนหลักของทางช่องด้วยนะครับมวยพักยกสองสี่ครับเป็นมวยพักยกราคาสนามเปิดในเวทีทุกวันทุกช่องทุกเวทีนะครับบริการดีมาตรฐานมั่นคงปลอดภัยแน่นอนสนใจอยากเป็นสมาชิกแอดไลน์ไปที่ แอท พี เอ เค สอง สี่ แอท พี เอ เค สอง สี่ มวยพักยกสองสี่ขอบคุณไว้ด้วยนะครับ ไปดูกันที่คู่แรกของการถ่ายทอดสดครับฉัตรเงินเล็กพัชระยิมหรือว่าบ้านไร่มนทาเจนกับธีรพัฒน์สิทธิ์คูชาติหรือว่าเหน่งทรัพย์ใหญ่ ฉัตรเงินเล็กนะครับช่างได้ สี่สิบสองจุดหนึ่ง ลดไปหนึ่งขีดนะครับมวยราชบุรีซ้อมที่ลูกพ่อปู่ทองผาภูมินะครับอ่าอ่าเป็นประเภทซ้ายนะครับฝีมือครบเครื่องเตะซ้ายต่อยซ้ายแรงเตะตั้งขวางคาดีนะครับอาวุธหนักแรงรุ่นนับรุ่นนอกได้ล่าสุด แพ้คะแนนคิวเงินกออดิศักดิ์ที่อ้อมน้อยต่อยร้อยปอนด์นะครับส่วนทางด้านของธีรพัฒน์นะครับ สี่สิบเอ็ดจุดเก้า ขาดจุดหนึ่งคนชัยภูมิซ้อมสิทธิ์ครูชาติ สูงหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับเป็นมวยเข่าเปิดเกมเดินเตะเดินต่อยนะครับวงในปั้มตีดีแข็งแรงสู้ดีมีฮึดตลอดล่าสุดเลยแพ้คะแนนเพชรฟูจิสิทธานเอกสามสิบเอ็ดพฤษภาคมหกแปดที่อ้อมน้อยต่อยที่หนึ่งร้อยสองปอนด์ ผู้ชนะของคู่นี้มองไปที่ฉัตรเงินเล็ก พัชระยิมนะครับต้นต้นอันตรายอาวุธหนักแรงลุ้นนับลุ้นน็อกได้น่าจะเป็นฝ่ายเอาชนะธีรพัฒน์สิทธิ์ครูชาติไปได้ครับ ต่อกันที่คู่ที่สองครับซ้ายนครสกสุไงยิมหรือว่าหจกกุ๊บกุ๊บสิทธิเจนกับเด็ดดวงเกียรติเขาน้อยพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบห้าซ้ายนครช่างได้ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่จุดหกขาดจุดสี่มวยแทนเหลี่ยมเพชรสิทธิ์จากสิงห์มวยนครปฐมซ้อมสกสุไงยิมอายุสิบเจ็ดสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกเป็นมวยรูปร่างสูงยาวใหญ่ถนัดซ้ายประเภทจังหวะดักเหลี่ยมฝีมือเชิงมวยดีนะครับดักเตะดักต่อยดักเสียบดักแทงเหลี่ยมตัวดีอาวุธหลากหลาย ล่าสุดชนะน็อกยกสามพลอยทวีศักดิ์จอละเหวที่อ้อมน้อยแล้วก็แพ้คะแนนจอมทัพจิตเมืองนนท์ที่กองทัพอากาศส่วนคู่ชกครับเด่นดวงเกียรติเขาน้อย หนึ่งร้อยยี่สิบห้าจุดหกขาด หนึ่งจุดสี่ มวยสตูลซ้อมเกียรติเขาน้อยอายุยี่สิบสี่สูงหนึ่งร้อยหกสิบสองเป็นมวยเตี้ยล่ำลำหนักเปิดเกมเดินเตะขาเจาะยางต่อยหมัดรุนแรงลุ้นนับลุ้นน็อกได้ ล่าสุดแพ้คะแนนเพชรสามารถเมืองผาภูมิที่กองทัพอากาศและก็ชนะน็อกยกสี่ฟ้าคำรามนุ้ยสิบเมืองที่ กองทัพอากาศนะครับ <coughs> คนหนึ่งได้สูงได้ยาวฝีมือดีอีกคนเตี้ยล่ำอาวุธหนักนะครับสำหรับผู้ชนะของคู่นี้ครับคาดว่าจะเป็น เด็ดดวงเกียรติเขาน้อยนะครับต้นต้นอันตรายเข้าก่อนลุ้นนับลุ้นน็อกแล้วค่อยขยับขยายครับจะเป็นฝ่ายชนะสายนครหจกกุ๊บกุ๊บสิทธิไปได้ครับ คู่เอกสัปดาห์นี้เป็นการเจอกันระหว่างอัญชันเจพาวรุภูเก็บกับศิลปะไทย สากุลรัตนะนะครับในพิกัดที่หนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์อัญชันชั่งได้ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดจุดสอง ขาด หนึ่งจุดแปด มวยกระบี่ซ้อมฐานทัพเรือสงขลาอายุ ยี่สิบเอ็ด สูง หนึ่งร้อยแปดสิบ เป็นมวยซ้ายสูงยาวนะครับเข่าแหลมเปิดเกมเดินเตะเดินต่อยคีบค้ำแทงดีขวางหน้าแทงแข็งแกร่งแข็งแรง ล่าสุดชนะคะแนนเหนือเพชรพุทธประชาชื่น สิบเจ็ด สิงหาหกแปด แล้วก็แพ้คะแนนเพชรสุพรรณปอประจันศรีที่เทศบาลอ้อมน้อยนะครับส่วนทางด้านของไอ้เจ้าศิลปะไทยสากลรัตนะ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ลดหนึ่งปอนด์มวยชัยภูมิซ้อมสิทธิ์อานุภาพอายุ สี่สิบเอ็ด สูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เป็นมวยเก๋าเกมกระดูกประสบการณ์สูงประเภทมวยเข่าเปิดเกมเดินเตะขาต่อยหมัดแรงบูดุดันขยันออกอาวุธล่าสุดชนะคะแนนรักดินแดงทีเด็ด เก้าสิบเก้า ที่กองทัพอากาศและก็แพ้น้องยกสี่ฉายตะวันบุรณามวยไทยที่กองทัพอากาศนะครับ สูงยาวเข่าแหลมเจอกันกับเก๋าเกมกระดูกดีผู้ชนะของคู่นี้ คาดว่าจะเป็นทางด้านของศิลปะไทยสากุลรัตนะนะครับเก๋าเกมกระดูกประสบการณ์สูงน่าจะเป็นฝ่ายอาศัยตรงนี้นะครับเอาชนะไปได้ครับ คู่สุดท้ายของการถ่ายทอดสดศึกมวยดีวิถีไทยสัปดาห์นี้เป็นการเจอกันระหว่างศักดาไอ้หนุ่มนครบาลหรือว่าเสาห้าพยัคฆ์เมืองชนเจอกับเพชรสายฝนสันรัฐภูมิ ศักดานะครับนักมวยกรุงเทพซ้อมพยัคฆ์เมืองชนอายุ สิบห้า สูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด เป็นประเภทมวยเข่านะครับเตะต่อยแรงปั้มตีดีนะครับล่าสุดเลยชนะคะแนนแทนคุณแสงมรกตที่กองทัพอากาศต่อยไว้หนึ่งร้อยสามปอนด์ส่วนคู่ชกเพชรสายฝนสันรัฐภูมิมวยสงขลาซ้อมสารภูมิอายุ สิบหก สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับเป็นมวยสูงยาวเข่าแหลมฟอร์มสดนะครับเปิดเกมเดินเตะเดินต่อยนะครับหมัดหนักศอกคมวงในปั้มตีดีแข็งแรงล่าสุด ล่าสุดชนะน็อกยกสามแทนคุณแสงมรกตแล้วก็ชนะคะแนนลักกี้จอเจริญศิลป์นะครับก็คู่นี้เป็นมวยดาวรุ่งนะครับอนาคตไกลฟอร์มดีทั้งคู่ผู้ชนะนะครับคาดว่าจะเป็นสายฝนสันรัฐภูมินะครับกำลังสดกำลังแรงกำลังมั่นใจเลยนะครับน่าจะเป็นฝ่ายเอาชนะศักดาไอ้หนูนครบาลไปได้ครับขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับฟังรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องทีเด็ดมวยไทยเจ็ดสีด้วยนะครับขอบคุณครับ